สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
นอกเหนือจากการสูญเสียความรู้สึกของเส้นประสาท อันนำไปสู่การตัดขา หรือมีผลกระทบโดยตรงต่อการมองเห็น เสี่ยงต่อภาวะไตวาย รวมทั้งเสี่ยงต่อการเกิดภาวะทุพพลภาพแล้ว อาการของโรคที่พบมากที่สุดในผู้ป่วยเบาหวาน คือการเกิดโรคหัวใจ โดยเฉพาะภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ
โรคเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วของเราถ้าเทียบกับทางประเทศทางแถบตะวันตกเช่นอเมริกาหรืออะไรเนี่ยนะครับประเทศทางแถบเอเชียโดยเฉพาะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ยดูเหมือนจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมากกว่า ที่บริเวณอื่นๆของโลกส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ย มาถึงเราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานด้วยประมาณเกือบประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ที่อื่นเขาอยู่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็พบได้มากในบ้านเราด้วยครับ
การเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ นอกจากจะส่งผลให้ผู้ที่เป็นเบาหวาน เสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่ไม่ได้ป่วยสูงถึงกว่า 7 เท่าแล้ว การเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ ยังเกี่ยวข้องโดยตรงกับระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง ซึ่งเร่งให้เกิดการเสื่อมของหลอดเลือดแดงทั่วร่างกาย และนำไปสู่การสะสมของคราบไขมันบริเวณผนังหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจ จนทำให้เกิดการอุดตันในที่สุด
สำหรับคนพวกที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้ง่ายกว่าคนอื่นทั่วๆไปโดยปกตินะครับเพราะโรคเบาหวานเองเนี่ยถ้าไม่รักษาให้ดีเนี่ยจะทำให้ผนังหลอดเลือดนะครับซึ่งเป็นตัวรักษาสภาวะสมดุลของหลอดเลือดเนี่ยเสื่อมไป เพราะฉะนั้นการเสื่อมของผนังหลอดเลือดเนี่ยทำให้มีอาการตีบหรืออุดตันของหลอดเลือดได้ง่ายขึ้นแล้วอาการของโรคก็จะรุนแรงขึ้นด้วยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพวกเส้นประสาทที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึกเกี่ยวกับเจ็บปวดเนี่ยพวกนี้จะเสื่อมไปด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งไม่มีอาการเจ็บหน้าอกมาเลยนะครับอาจจะมาด้วยแค่เหนื่อยง่ายกว่าปกติแค่นี้นะครับก็มีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้มากขึ้น
การรักษาภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบในผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการรักษาที่แตกต่างจากผู้ป่วยโรคหัวใจตีบทั่วไป ทั้งนี้เพราะแพทย์ต้องระวังและให้ความสำคัญกับอาการแทรกซ้อนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการรักษา
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วจะตรวจเนี่ยน่าจะต้องตรวจเช็คนะครับทั่วๆไปประจำปีแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีอาการอย่างที่บอกไปแล้วคืออาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติไม่ต้องรอให้เจ็บหน้าอกนะครับหรือบางครั้งก็มีเหมือนกันบางคนก็มีเจ็บหน้าอกตอนเวลาออกกำลังพวกนี้ควรจะต้องไปตรวจง่ายๆนะครับตรวจร่างกายทั่วไปตรวจกราฟหัวใจแล้วก็อาจจะเดินสายพานทดสอบ ถ้ายังสงสัยก็อาจจะต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับหรือถึงขั้นไปฉีดสีสวนหัวใจเพื่อจะดูว่ามีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบจริงหรือเปล่า
การป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบในผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้น ผู้ป่วยควรควบคุมปัจจัยเสี่ยง และควรทำอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันการเกิดโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดกับหลอดเลือด ซึ่งหากเกิดปัญหาแทรกซ้อนต่างๆจากเบาหวานขึ้นแล้ว ก็ไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาดีเหมือนเดิมได้ ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
ง่ายที่สุดเลยก็คุมเบาหวานให้ได้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลดอาหารหวานๆทั้งหลายงดน้ำตาลน้ำหวานอะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยที่จะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้มากขึ้น เช่นความดันโลหิตสูงใช่ไหมครับ สูบบุหรี่นะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องควบคุมให้ดีร่วมกับควบคุมเบาหวานด้วย แล้วก็หมั่นไปตรวจเช็คร่างกาย เพราะบางครั้งไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ แค่รู้ว่าเป็นเบาหวานเนี่ยก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วที่มีโรคหัวใจร่วมด้วยเลย ตั้งแต่ต้นที่เริ่มรู้ว่าเป็นโรคเบาหวาน นั้นควรจะต้องเช็คบ่อยๆ แล้วก็ไปหาแพทย์อยู่สม่ำเสมอครับ
Manis lembut bisikanmu. Merdu.